โอ้ ใส่สุดเลยนะใส่สุดเลยนะเรา
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล
ครับผม
ช่วยส่งรถโรงพยาบาลด้วยนะฮะไม่ไหวแล้วครับ
วิผมบิดจนไส้เล็ดเลยแกครับผม
แหมมันดุเดือดจริงๆเลย
ครับผมครับผม
ต้องขอบอกก่อนว่าเพลงเมื่อกี้นะครับชื่อเพลงว่าสมรภูมิไฟ
ครับผม
ครับผม
ซึ่งเป็นเพลงที่พวกเราวง zeal เนี่ยได้เล่นใน
จัดทำโดยพวกเรา zeal
แค่นั้นเลย
ไม่เราวงซีลคณะ
จัดทำโดยคณะซีลนะครับ
ครับ
ซีลนะครับซึ่งมันเป็นเพลงประกอบละครเรื่อง
จิราพัชระ
ศิลา
ศิลา
นั่นเอง
พัชและ
พัชระ
นะครับเป็นละคร
พัชระพัชระ
พัชระ
พัชเละ
พัชระพัชระแล้วก็เราได้เอาเพลงนี้ไปเล่นในคอนเสิร์ตมันไก่มากครั้งที่2
ครับผม ครับ
เป็นธีมหลัก
ที่ผ่านมานี่เองเป็นธีมหลักของ
แต่ที่ผมตื่นเต้นสุดเลยก็คือตอนสวนสนามตอน
ครับ
ตื่นเต้นสุดเพราะว่าตอนก่อนขึ้นโชว์จะมีการเปิดตัวด้วยการสวนสนาม
เราจะมีการเปิดตัวใช่ไหมฮะ
โอ้โหเนี่ยตื่นเต้น
ต่อด้วยการปาระเบิดมีเอฟเฟกต์เข้าไปเองด้วย
ปาระเบิดมีเอฟเฟกต์ด้วย
แล้วก็ที่สำคัญ
ครับ
วงเราได้มีพี่ป๊อตมาเป็น
โอ้มาแจมด้วยใช่ใช่ใช่มีภาพบรรยากาศไหมฮะ
ผู้ร่วมเล่น featuring กันด้วย วันนั้นสนุกมากนะครับต้องมีภาพบรรยากาศให้ดูไหม
มีไหมฮะ มีไหมครับเอามีงั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆกันหน่อยครับ ที่ซ้อมมีโอกาสครั้งเดียว
3 4
ฮัลโหล 1 2 1 2 3 4หัวใจฉันมันโดนคำสาปรักใครเช้ามันได้ตาทรมาน ไม่อาจต้านทานความเดียวและคำสาปหายไปจะพบเมื่อไรมีไหมสักคน ช่วยให้หลุดพ้นฝันร้ายสักที มีใครอยากหลุดพ้นคำสาปบ้างครับ ส่งเสียงดังๆหน่อยฮะ ใจ เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขามากกว่าไหม ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรักบอกอย่างนี้ได้ไง อย่าปล่อย สองรักฉันรับไม่ไหว เธอไม่มีใจให้ไปหนึ่งสองรัก
เป็นไงครับ
สนุก
โอ้โห
เฮ้ยแต่วันนั้นผมบอกว่าวัน
มันอ่ะ
มัน
นั้นมันสนุกมากเลยนะ
คือเรารับผิดชอบเป็นแบบคอนเซปต์แบบหน้าที่เหมือนหน่วยซีล
หน่วยซีลก็ชงชุดอะไรแล้วก็มาเป็นแบบ
ครับ
แต่ละวงเขาจะเป็นหน่วยทหารต่างๆกันไปของเราก็จะเป็นแบบไอในทำนองของหน่วยซี
ทหารแท้ๆเลย ใช่ หน่วย
มือซิล
ลนะครับ
ซีลครับ ก็สนุกมากวันนั้นบอกได้คำเดียวว่าสนุกมากแล้วก็ไม่ใช่แค่วงเราวงเดียวนะวันนั้นที่เล่นกันแล้วก็สนุกสนุกกันทุกวงอีกวงหนึ่งที่ ไม่พูดถึงไม่ได้
ไม่พูดคงไม่ได้
ครับ
คือ
Big Ass ครับ
โอ
ครับ
เรียกว่าเป็นครั้ง้แรกด้วยที่แบบนักร้องเปิดตัวนักร้องใหม่
เปิดตัว
ใช่ครับ
ทุกคนก็เฝ้ารอนะครับผมอย่างผมก็ยังไปแอบดูข้างเวทีแล้วว่าแบบจะเป็นยังไงทุกคนหลายคนสงสัยว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
คือตอนนั้นน่ะตอน
พี่เจ๋ง
พี่เจ๋ง
ก่อนขึ้นเนี่ยผมได้ไปคุยกับพี่ออฟด้วย
ครับผม พี่ออฟครับผม
ว่าพี่เล่นกี่เพลงเนี่ย6 เพลงอ่ะเฮ้ยทำไมพี่เล่นแค่6
อืม
เพลงอ่ะอะไรเงี้ยแต่เฮ้ย6
อืมอ่า
เพลงเนี่ยเขาบอกว่าเขาอัดเพลงใหม่ไป3 เพลงนะโหเอางั้นเลยพี่3
อ่าถือว่า
เพลงเลยนะเขาบอกเดี๋ยวลองดูอะไรเงี้ยปรากฏว่าพอเล่นออกมาโหคนดูเอาหมดเลยนะคือบีทเขาได้ดนตรีเขาได้อะไรเงี้ยถึงแม้คนจะยังไม่รู้จักเนื้อแต่ว่าคนทุกคนก็เฮตามกันหมด
สุดยอดมาก ครับผม แต่ว่า ดนตรีสนุก
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเปิดตัวได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ
เรียกว่าสอบผ่านฉลุย
เรา มีภาพไหมฮะ มีนะครับมี มีให้ภาพให้ดูนิดนึงนี่
มันมาก
ยังเท่เหมือนเดิมนะ
มันมากครับ
ทุกอย่างยังแบบ
ดูเขาบิ้วครับ แล้วคนแบบข้างล่างทุกคนทำพร้อมกันหมดเลยเจ๋งมาก
แล้วตัวคุณเจ๋งเนี่ยพี่เจ๋งเนี่ยผมว่าแม่ง
ครับ
เอาอยู่แน่นอนสบาย
สมชื่อ
เจ๋งสม
เจ๋งสม
เจ๋งจริง
ชื่อ
ชื่อว่างั้นเถอะ
เจ๋งจริงเจ๋งจริง
เนี่ยโอ้โห ร้องไปด้วยโดดไปด้วยนี่ถือว่าพละกำลังมหาศาลมากครับ เอาอีกแล้วโอ้โหเห็นแล้วขึ้นอ๋ออยากได้ปิ๊ก
โอ้สุดยอดโอ้โหเสียแล้วมันขึ้นเห็นแล้วขึ้น
เห็นแล้วขึ้นต้องเล่นเลยไหมเล่นเลยไหม
เห็นแล้วขึ้น เล่นเลยเล่นได้เปล่าเล่น
เอาดิ
โอ้ย
ได้เปล่า
พี่เจ๋ง ปรบมือให้หน่อย
สุดยอดสุดยอดอย่างนั้นพี่จูก็เตรียมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ครับผม งานนี้คือเพราะว่า
ครับผม
เพราะว่า
ผม
เพราะว่าถ้าเล่นบนเวทีอย่างไม่
<laughs> ไม่ใช่เพราะว่า Big Ass จีเป็นเพื่อนผมหมูกับออฟที่สตรีวิทย์ 2
อ๋อ ครับ
ไม่คิดว่าตอนจบมาจะล็อกได้ขนาดนี้
อืม
คิดว่าผมชอบและผมชอบอัลบั้มใหม่เพลงใหม่มาก
รู้ไหมวันที่ พี่ออฟมารายการเขาก็พูดอย่างนี้เหมือนกัน
ครับผม ครับ
ผมเป็นเพื่อนชูตั้งแต่สมัยสตรีวิทย์
ครับ
ไม่นึกเลยว่าจบมาจะเลื้อนได้ขนาดนี้
<laughs> ไม่อวยกันเหรอเฮ้ยเดี๋ยวขอไปโทรหาหน่อย
คืออย่างเงี้ย เป็นไรครับพี่ไม่สบาย
อะไรครับพี่เอากระโถนไหมกระโถนไหมพี่
เอากระโถนไหมครับ
ขอกลืนเพราะอันเนี้ย กั้นมาตั้งแต่เบรก2แล้วก่อนมันเลย
กระโถนแล้วกระโถนก็เอาไม่อยู่นะพี่นะ
โอ้ยอร่อย
โอ้โห
ต่อ
โอ้โหน้องกินข้าวมาถึงก็อ้วกกันทีเดียวนะกินข้าว
เมื่อกี้ผมนึกว่าพี่ทำ sound design แบบโอ้
ดูว่าแบบเสียงลูป
ไอ้เมื่อกี้มันโทษ ทีครับเมื่อกี้มันติดจริง
experimental pop หรือเปล่า
ต่อเลย
เรา
มาถึงโซกูดีกว่า
มีเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง sound ไป
น้อง ใช่
วงนี้เขาว่ามาคราวนี้เขา
ครับผม
sound แปลกเหมือนกัน
ใช่
นะครับมีการใส่เรื่องของ sound แบบ dubstep
โอ้โห
วอกวอก
มีเสียง
แล้วสเต็ปเป็นยังไงครับ
มันจะประมาณอย่างเงี้ย เอ๊ะ
อันนี้อะไร
กระโถนไหม
ไม่ก้อน โทษทีต่อเลย
เดี๋ยวตอนนี้ครับผมมี SMS เขาส่งกันมาครับ
ตกใจนึกว่าเลื่อนรถ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เราบอกว่าพี่ช่วยเบาๆกันหน่อยเรื่องแซวผู้ใหญ่นะ
โอ้
อ๋อจากอันนี้จากข้าง
โห
ไม่ใช่
บนเลยนี่
สุดเลยอ่ะ
แต่เขาบอกว่าอยากให้พี่บี้มาค่ะอ๋อไม่ที่เรา
อย่า
ยายพี่บี้
บี้บี้เลยบี้เลย
พี่บี้เลยนะพี่บี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่บี้อะไรน้องเขาอย่างนั้น
โอ้โหมาให้บี้เลยมาให้บี้
พี่บี้สุดเกต
พี่บี้สุกฤต
เอาพี่สกิดครับ
คือหมายถึงว่าที่ SMS ที่เรา topic ของเราก็คือว่าอยากให้ใครมาโชว์ในรายการ
ครับ ครับ
อ๋อแต่ถ้าพูดไปแล้วนี่พี่บี้ก็มานะผมก็บี้มาเหมือนกันนะ
แล้ว นั่นมันจมูกบี้แล้ว
เงาจมูกบี้
เป็นหวัดเหมือนกันนิดหน่อย
บี้เหมือนกันจมูกบี้เป็นหวัดเลยอยากให้วง Clash มาเพราะว่าเป็นวงที่แสดงสดได้สนุกมากค่ะ แล้วก็ลงว่าพี่เคนน่ารักจัง
ไม่มี
เนี่ยเหตุผลมันดีตรง
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
นี้แหละ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่เห็นผมคนอ่านแล้วไม่มีอ่ะ
อ้าวดีอ่ะ
มีป่ะ พี่เคนนานไงมา
ใช่ไหม
เออว่ะ
พี่ป๊อกก็ดีนะนี่ไง
เอ้ยนี่พี่ชูก็ไม่แพ้กันนะเห็นไหมอ่านไม่ครบอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว ไม่จริงๆ ไม่ได้โม้ฮะ
พี่ชูพี่ป๊อก
พี่
ไป
พี่ไม่ต้องอ่านตรงนั้น
เดี๋ยวคืออย่างนี้คืออย่างนี้เดี๋ยวคืออย่างนี้คือไอ้ที่เขายกมาเนี่ยเวลาเขายกไอ้นี่มาเนี่ย
ครับ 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 ครับผม ครับ
คือพี่ไม่ต้องอ่านตามไง
ครับ ไม่ ผมก็กะจะบอกว่าเนี่ยพี่ป๊อกพูดแทนหน่อย
อ๋อพี่จูพี่
ไม่เคนดับ
ไมค์พี่เคนดาบ
เป็นมุกผม
ก็คือเอางี้ก็แล้วกันนะครับ
ครับ
คือมันเป็นอย่างนี้ตรงสื่อเป็นอย่างนี้
อืม
อย่างนี้
ครับ
แต่ไม่ต้องอ่าน
เอาไม่ต้องอ่านนะ
ไม่ต้องอ่านคือเขาให้เราอ่านแล้วเราก็
ก็จะ
นี่ครับขอโทษ
ได้ ดึงเวลาไปก่อนไงเราในการดิบๆเคนดับ
เขาบอกว่าพี่ชูพี่ป๊อกครับช่วยพูดแทนหน่อยไมค์พี่เคนดับ ในขณะที่เขาพูดแล้วไมค์พี่เคนยังไม่ติดพี่เคนพูดอยู่คนเดียวเลยครับแล้วมันจะไม่ได้ยินอะไรล่ะครับ
ปุ๊บ เขาก็เลย ใช่ครับก็เลยพี่เอาออกไปก่อนเอาไปมาเลยซ่อมก่อน
ก็ โอเค งั้นเอาเป็นอย่างนี้
พี่ส่งเข้าเพลง
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูมิวสิกวิดีโอของเบคผลิตโชคกันก็แล้วกัน
ส่งเข้าเองครับผม ครับผม ครับผม
เพลงอะไรครับ อยู่ตรงโน้นไง
ก็ได้ที่กัน
แล้วแต่
แต่หัวใจ
แล้วแต่หัวใจ
หัวใจเธอ
เธอ
เธอ
ไปดูแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อ โยจนคอจะหลุดอยู่แล้วโอ
พ้อแล้ว
อ๋อ
เล่นล็อกยังไม่ขนาดนี้เลยยังไม่โยกขนาดนี้เลย
มันคือเพื่ออะไรครับเมื่อกี้
แต่ว่าเมื่อกี้มันเป็นการสร้างเสียงสั่นให้กับ
อ๋อ
ตัวโน้ต
อ๋อ
ผมนึกว่าเรียกร้องความสนใจสิ
เดี๋ยวเรียกว่าไวพระตก
อ๋อหรือว่าสั้น
แต่เมื่อกี้เสียงสั่นไม่ค่อยออกแต่ความสนใจมีอยู่
ได้ความสนใจใช่
ๆข้าวใจมี
ให้คนดูดูหน่อยเถอะอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ที่เราเล่นไปคือเพลงอะไร
เพลงของเบลสุพลครับเพลงชื่อว่าอยากให้โลกแคบลงถูกต้องครับทำไมถึงอยากให้โลกแคบลง
อยากให้โลกแคบลง ครับผม ก็เพราะว่าตอนนี้มวลมนุษย์อะไรมั้ง
ไม่ใช่
อะไรว่าไปดีครับ
ไม่ใช่พี่เราจะได้เจอคนที่เรารัก
ไม่ใช่สิ ได้เร็วขึ้น
ได้เร็วขึ้นไม่ต้องเสียเวลาไปค้นหา
แล้วเอาเวลาที่จะใช้ค้นหามาใช้อยู่กับเขาดีกว่าอันแน
ถั่วต้ม่
ถั่วต้มเกี่ยวอะไรด้วยฮะ
โหแล้ว
ถั่วตั้ง
ไม่คงจริงอ่ะ
ถั่วตั้ง คงจริงอ่ะถั่วตั้งอ่ะ
นึกว่าคงปลอมๆคงจริงๆ
ไม่ใช่ คนจริงคนจริง
โอเค อ๋อเหรอ
ไม่ใช่คนจริง
เอาไม่เกี่ยวอะไรกับเพลง
ผม เมื่อกี้ขอโทษนะครับผมหลุดไปแป๊บเดียวผมให้สองคนนี้เข้าอะไร โทษทีนะครับ
เอาเดี๋ยวกลับมา
ผมเมื่อกี้ผมงงมาก
ไม่ทัน
พูดถึงเพลงอยากให้โลกแคบลง
ครับหันแป๊บ
เดี๋ยวก่อน
ต่อ
เดียว
ผมขอกลับเข้าไปอยู่ในวงด้วยนะ
ครับ
เมื่อกี้หันไปแป๊บเดียวไปดูนี่หันมาคนจริงคงอะไรแต่ไปหมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้
เดี๋ยว เรามีคนหนึ่งซึ่งเป็นเดอะสตาร์8นั่นคือน้องโดมนั่นเอง
ครับ
โอ
ครับเขา
น้องโดม
้
มากับอัลบั้มที่ชื่อว่าโดมดรีมครับ
โดมดรีม
โดมดรีม
เป็นอัลบั้มซิงเกิลไม่ใช่ซิงเกิลเป็นอัลบั้มเดี่ยวของเขาครั้งแรก
โอ้
ครั้งแรก
ย
พี่
แล้วก็
ช่วงนี้ละครกำลัง
ไม่ตื่นเต้นเลยครับ
ผมรู้สึกเพิ่ง
มาด้วยตะวัน ทอแสง
เดี๋ยวนั่นมันโดมปกรณ์
กำลังมา
โดมกำลังไม่เอาเราไม่พูดถึงเลยนะ
ลำ ใช่ อันนี้โดมดรีมโดมเดอะสตาร์8ครับ
โทษนะฮะ ครับ
ไม่รู้เรื่องเลยมาใหม่แล้วยังเปรี้ยวอีกเดี๋ยวก็หลุดทั้งแผงเนี่ย
มาครับ มาซิงเกิล
ครับซิงเกิล
เอา
อันนี้
ครับ
มาที่ซิงเกิลแรกก็คือ
อันนี้ พี่รอตบเลยนะเนี่ย พี่รอตบ
โดมดรีมครับอัลบั้มนี้
ครับ ครับยังไงครับ
ซิงเกิลของเขาก็คือขออนุญาตห่วงใย
ครับ
เชิญ
ฮะทำไมต้องเชิญครับพี่
ให้ห่วงใยเต็มที่
อ๋อ
โอ้โห
พี่ป๊อกสบายดีไหมครับ
ขอได้ไหม
เต็มที่นะฮะ
ไห
ขออนุญาตนะครับ
วนะพี่ไหว
ไหวนะพี่โอเค
ขอ ได้ห่วงใย
ซิงเกิล
ไม่ใช่ขออนุญาตพี่คือชื่อเพลง
อ๋อชื่อเพลง
อ๋อ
ชื่อขออนุญาตห่วงใยนะ
ทำไมพี่
พี่ป๊อกเป็นไรฮะ
ทำไมครับ
มีคนดูแลเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห อ๋อบอกไม่ต้องนี่ถ้าไม่ต้อง
ผมไม่ได้ขออนุญาตจะไปห่วงใยคุณพี่ครับพี่
อ๋อครับ
พูดชื่อเพลงครับ
โอ้โห
พรุ่งนี้ดีกว่าชื่อเพลง
โคตรหล่อ
ตรงนี้ก็ <laughs> ท่าพี่
ได้ข่าวมีสายส่งมา
เมื่อกี้ ใช่บอกว่าทาง Facebook ครับคุณแหนมฮะ
โอ้โหน้องแหนมน้องแหนม
แหนมรนหาที่นะครับ
รณเดช
ทำไมฮะนาย
อ๋อเหรอฮะ
รณเดชไอ้บ้า
รณเดชได้ข่าวว่าดูในแอป
แอบดูพวกเราอยู่
ดูในแอป
ดูในแอปเขาเป็นคนแอปมากคนนี้ แอปแมน
<laughs> ก็หลายคนแบบไปดูว่าเขาอบอุ่นผู้ชายอบอุ่นนะในเล่นละครอบอุ่นจริงแล้ว
ครับผมจริงๆแล้วเป็นยังไงฮะ
ไม่กล้าพูด
อบอุ่นอบอุ่น
อบอุ่นมาก
อบอุ่นอบอุ่นมากอบอุ่นมาก
ยังไงสวัสดีคุณแหนมด้วยนะครับที่อุตส่าห์
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับไม่ได้เจอกันนานแล้วดูผ่านแอปด้วยนะฮะ
ไม่ได้กันนาน
ใช่ครับแอป
ว่าง
GMM Channel นั่นเองนะครับ
ว่างเต้นท่าที่เต้นในห้องน้ำให้คนอื่นดูด้วยนะเด็ดมากเลยท่านั้นนะ
เฮ้ย
ฮะนี่ส่วนตัว
พี่อะไรเนี่ยส่วนตัว
ส่วนตัว
ไปเหรออ๋อโอเค
มากส่วนตัวมาก
ยังไงขอบคุณคุณแหนมมากนะครับที่เปิดดูพวกเรานะฮะใครอยากดูแบบคุณแหนมนะฮะก็สามารถโหลดได้
ครับผม ดูอะไรคุณแหนมนะครับ
ดูรายการเราผ่านแอป
อ๋อครับ
บางทีแบบว่าวันนี้ว่างแต่พรุ่งนี้แบบอยากดูแล้วอยู่ในรถก็โหลดมาเลยครับแอป GMM Channel นั่นเองครับ
โหลดมาเลยครับ ครับ
พูดเสียงเหมือนกันนะ <laughs> วกไปวนมาเมื่อกี้นะมันก็เสียวๆนะ
ครับผมเกือบแย่ฮะที่
เดี๋ยว
บอก
จะมา
ครับ
แหนมครับก็เร็วๆนี้เราเจอกัน
ครับเจอ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวได้มาเจอกันในรายการแล้วกัน
นี่ฮะ เจอกันในแอป
ครับ เจอครับ
เหมือนเดิมหมายถึงว่าก็ได้ดูกันอย่างนี้เหมือนเดิม
ผมงงมาก
<laughs>
ผมไม่รู้ว่าคนดูจะงงหรือเปล่าแต่ผมงงมากผมไม่สบายด้วย
ไม่สบายสบาย
นะแต่ยังต้องพยายามรวบรวม
รวบรวมข้อมูล
ช่วยกันหน่อยเถอะนะ
โอเคครับ
ช่วยกันหน่อยอ่ะ